อย่าโม้
เนี่ย
จะโม้ไปไหนเนี่ย
เอ้ย เป็ดสามหัว มันเป็นไปได้ไงคุณรัชนี
นี่อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ไง
ตัวละร้อยเจ็ดสิบอาเฮียคนหนึ่งมาต่อเอ้ยร้อยห้าสิบได้ไหม เอ้เขาก็บอกไม่ได้งั้นเอาอย่างนี้เลย
อ๋อ อ่ะ
ร้อยเจ็ดสิบขาดตัว เออ
<laughs>
อร่อยเลยอ่ะ
คุณกำภูคุณเป็นคนยังไงเนี่ย คุณเป็นพิธีกรรายการนะคุณรักษาลุกนิดนึงอ่า
ไม่ต้อง อย่างนี้เลย
อืม
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะแหม่กำลังพักผ่อน
บรรยากาศลีลีบรรยากาศลีมากท่านผู้ชมครับ ดูดูบรรยากาศทางโน้นหน่อย เป็นสวนผักสวนผัก
สดชื่นมากเลยอ่ะเห็นเขียวๆทำไมอ่ะ
คุณจะลงไปนะคุณรัชนีคุณมองได้นะคุณจะลงไป
ทำไมคะ
จะตกน้ำ
เฮ้ยมันจะตกน้ำได้ไงคนเรามีตาก็เดินเดินทั้งเดินระวัง
ตกตกตก
จะตกได้ไง
ตกแน่นอน
เพราะ
เพราะว่ามันคือสวนผักเออ
เหรอ
สวนผัก อะไรเอ่ยเอาวันนี้มาคำถาม อะไรเอ่ยสามหัวเออเอาสิเอา
นกนก
นกสามหัว
มีแต่สองหัวนะ
นกอะไรวะนกสามหัว
นกสองหัว
นกสองหัว
จิ้งจกสองหาง
จิ้งจกสองหาง
มังกรสามหัวคาบแก้วด้วย
เอาไปไถ่เอาไปเอาไปแทงหวยเลย
อ่า
มีครับผู้ชมครับวันนี้ ถ้าผมบอกว่าเป็ดสามหัวท่านจะคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม
เป็ดประหลาดสิเอาไปแทงหวยเลย
ฮะ จริง คือผมก็เพิ่งเคยเห็นตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ เพิ่งจะเคยเห็นเป็ดสามหัวที่เมืองปทุมธานีเนี่ย
ตรงนี้เหรอปทุมอ่ะเนี่ย
เออพี่รับมาดู
เมื่อกี้ อือ
มาดูเป็ดสามหัวครับ นี่ เฮ้ยแปลกไหมครับ เป็ดสามหัว นี่ เนี่ยหัวเป็ด
อืมหัวที่หนึ่ง
นี่ นี่ หัวเป็ด หัวที่สอง
หัวที่สอง
หัวที่สาม
เออส่วนตัว
ผมไป คุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าตัวเนี่ยตัวเดียวนี่ นี่
พี่อย่าโม้
มันมายังไง
อย่าโม้
เนี่ย
จะโม้ไปไหนเนี่ย
เอ้ย เป็ดสามหัวมันเป็นไปได้ไงคุณรัชนี
นี่อ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ไง
ก็ไม่รู้อ่ะผมบอกว่าซื้อเป็ดตอนแรก
อ่า
น้องเขาก็ยกจานเป็ดนี่มา
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ ผมบอกมาซื้อเป็ดย่าง
อ่าอ่าอ่า
เขายกเป็ดนี่มา
อ่า
พอยกเป็ดนี่มาปุ๊บ
เป็นไงคะ
ผมก็ถามว่าเป็ดหัวหาย
เออ
หายไปไหนไง น้องเขาบอกว่าอ๋อเขาขายแยก
อ๋อ
แล้วนี่ขายแยกพอผมบอกว่า ไปเอาหัวเป็ดมา
ก็ปรากฏว่า
เขาเอามาสามหัว
ก็แปลว่าหนึ่งตัวมันมีสามหัว
อ่ะ ใช่ ที่เนี่ยมีเป็ดสามหัว นี่เรื่องจริง
<laughs> จริงเหรอ
จริงเอา
จริงเหรอ
จริงจริง
จริงเหรอ
จริงจริงจริงคือจริงๆเฮ้ย
สาบานสัญญาสาบาน
เคยกินหัวเป็ดไหม
<laughs> ไม่เคยค่ะ จะกี่หัวก็ไม่เคยกินนะคะ อันนี้เป็นคอเป็ดนะคะไม่ใช่ไม่ใช่คอห่านเนาะพี่กำภูเนาะ
คือเขา อุ้ยคอหัน
เออ <laughs> เห็นมันยาว
คุณกำลังหิวข้าวคุณพูดอะไรมัน
เห็นมันยาวนึกว่าคอห่านเป็นคอเป็ดนะ เออ
ดูดิอันนี้หัวนะฮะส่วนคออยู่ตรงนี้
โอ้นี่เราเพิ่งเคยเห็นว่าคอมันเหยียดตรงขนาดนี้นะ
แปลกนะ แปลกนะสมัยก่อนเราจะเห็นเขาขายเป็ดพะโล้นะหัวออกมางี้ป๊าบเขาจะม้วนงี้ใช่ไหม
อ่า
ม้วน ปั๊บแล้วก็ขายทั้งตัว
ชักเขาเรียก อันนี้ชักหน้าถึงหลังนะคะ
เนี่ย
อืม
เออ
<laughs>
ตอนนี้เว้ย
ไว้กับใครวะ
ตอนนี้ว่ะเอ้ยตอนนี้เว้ยเฮ้ยเขาขายตัวแต่หัวไม่ขาย
เออวะ <laughs> มันต้องมีเหตุผลนะดิฉันว่า
นี่ไงที่บอกว่าเมื่อก่อนนะมันมีคนเคยมาซื้อเป็ด
อ่า
เสร็จแล้วเขาอย่างไรบ้างเขาตกลงราคากัน
ตกลงว่ายังไง
เขาขายตัวแล้วเท่าไหร่นะพี่ไก่เนี่ยอ่ะ
อืม
ตัวละร้อยเจ็ดสิบอาเฮียคนหนึ่งมาต่อเอ้ยร้อยห้าสิบได้ไหม เอ้เขาก็บอกไม่ได้งั้นเอาอย่างนี้เลย
อ๋อ อ่า
ร้อยเจ็ดสิบขาดตัว เออ
<laughs>
ขาดตัว เขาเอาแต่หัวให้
ขาดตัว คือตัวขาดไป หัว
โอ้ย
จะตลกไปไหนเนี่ยพี่กำภูเนี่ยพี่เจ้าของร้านเนี่ยเขาขำพี่มากเลย
ดูดิ ครับ ไหน
เขาบอกว่า
อ๋ออันนี้ อันนี้เขาเป็นเจ้าของร้านส้มตำสวัสดีครับพี่
อ่า ไม่ใช่ร้านเป็ดนะ
ร้านส้มตำทำไมเจ้าของสวยๆเนาะ
เอา
เออ
คนคนบ้านใดค่ะ คนจังหวัดอะไรคะ เป็นคนปทุมทำไมตำส้มตำเป็น
ปทุมธานีนนทบุรีเชื่อมคลอง
เอาท่อนนี้ฉันจะร้องอีกแล้ว
ดังพี่กับน้องรักกันสัมพันธ์แนบใจ
สัมพันธ์เชื่อสัมพันธ์
เออ
สัมพันธ์เชื่อมใจ
ท่อนนี้มันคุณร้องเนี่ย
ใช่ คืออย่างนี้คืออย่างนี้ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นร้านส้มตำนะคะ
เออ
อยู่ริมถนนซ่อมสร้าง ซึ่งถ้าตรงไปก็จะเป็นทางรังสิตใช่ไหม
ครับ
ปทุมธานีนะ ตรงไปรังสิต
อ่า
แต่ว่าร้านเนี้ยเขาขายเฉพาะส้มตำส่วนเป็ดไปเอามาจากไหนคะพี่กำภู
อ่า เป็ดร้านข้างๆเออ
เขาเขา cooperation กันนะคะ
ใช่ใช่เขาติดกันเลยแต่ว่าเป็ดเนี่ยเขาเป็นระบบ take away ครับเอ้ย
Take away แปลว่าอะไรคะ
take away แปลว่าซื้อแล้วก็กลับไปกินบ้านโลดนะ
ว้าว take away
เพิ่น เออเขาไม่มีเขาไม่มีร้านนั่งเหมือนฝรั่งเขานิยมอย่างนี้นะ
เหรอ
เขาขายริมถนนปั๊บ
ค่ะ
ซื้อปั๊บเอาไปกินกลับบ้านเขาเรียก take away you know อ่า
จริงหรือเปล่าเนี่ยพูดพูดถูกไหมเนี่ย
ถูกต้อง
ถาม ถามปอนนี้ภาษาอังกฤษใช่ไหมปอนต้องถามนักศึกษา
มานี่
มาในมาใกล้ๆเลย
ปอนมานี่
เดินมาเลยเดินมาเลย
ปอนมานี่แล้ว มา
จะมาอายมันตัวเงียมเจียมไม่ได้เป็นนักศึกษาเราต้องกล้าแสดงออก
เอาเอาเก้าอี้มาด้วยลูกเอาเก้าอี้มาด้วย มานี่เอาเก้าอี้มาด้วย
<laughs>
นั่งข้างๆนี่เออ
เมื่อวานพาไปกินก๋วยเตี๋ยวผัดก๋วยเตี๋ยวผัดผัดอะไรนะ
นี่
ผัดไก่คั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม
นั่งน้ำลายไหลไม่กล้าบอกพี่ว่าหนูอยากกิน
เรียนเรียนอะไรนะปอเรียนอะไร
อักษร
เรียนอักษร
อืมเรียนเออกลัวไม้ไม่ถึงน้อง
เรียนอักษรไม่ต้องเอียงไปใกล้ถอดไมค์ไป
กลัวไม้ไม่ถึงน้องเออ
ถอดไมค์ไปสิคะคุณพี่
ถอดไม้แล้วเสียงผมจะได้ยินไหม
คุณน่ะดังอยู่แล้วใครๆก็รู้จักกำภู
อ่า น้องน้องเขารังเกียจ
ขี้เดียด
ขี้เดียด
เอาเอาปอน
นี่เขาเรียนเขาเรียนวิชาที่ผมไม่เคยได้เรียนไม่เคยได้ยิน
อะไรคะ
เอ่อภาควิชา
เอ่อ เทค เอกเทคโนโลยีภาษาและสารสนเทศค่ะ
เทคโนโลยีภาษาและสารสนเทศเฮ้ย คณะอักษรศาสตร์มีละภาภาควิชาเทคโนโลยี ภาษาอะไรวะอะไรนะ
เทคโนโลยีภาษาและสารสนเทศ
และสารสนเทศเออแปลกไหมเรียนเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับเอ่อ
เขียนโปรแกรม
ค่ะ
เขียนโปรแกรมแปล
โปรแกรมแบบภาษาธรรมชาติ
เออ ฮะ
เขียนโปรแกรมภาษาธรรมชาติ
ภาษาธรรมชาติหมายความว่า
คืออะไรภาษาธรรมชาติ
เขาเสียงเป็ดเสียง
ภาษาลมภาษาแดด ภาษาน้ำอย่างเงี้ยเหรอ
เสียงเป็ดเสียงไก่อย่างเงี้ยเหรอลูก
กับว่า
เหรอ เอ๊ะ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 อย่างเงี้ยเหรอ ผมนึกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่ามีอายุหน่อย
ไอ้แม่ <laughs> อายุแค่สามสิบเองครับ
แต่ที่แท้เป็นเด็กวัยรุ่น
ครับผม
เอา
เขาเปิดร้านเป็ด
อายุแค่สามสิบครับผม
เป็นคนที่นี่เหรอ
เอ่อพื้นเพก็เป็นคนที่นี่ครับใช่ครับ
แล้วแล้วยังไงฮะทำไมไป
คือคือเราเราเริ่มจากทานทำทานกินเล่นกันก่อนทานเล่นทานเล่นใช่ทำกันเองกินกันเองอย่างเงี้ยครับ
อ่าทานกินเล่น อ๋อ
ใช่
คือก่อนจะมาเป็นร้านเนี่ยได้ค่าเป็ดไปห้าเล้านะครับ
ใช่ เยอะอยู่
ทดลองทำกิน
ทดลองเยอะอยู่กว่าจะได้เยอะเยอะเลยครับก็คือกินจนเบื่อกินจนเป็นแทบเป็นเกาต์อะครับ
เยอะเลยอยู่ไหม เหรอ
<laughs> คือเราทำแจกทำแจกอย่างเดียวเลยใช่ถูกต้อง
เหรอ
แล้วก็แต่ว่าเริ่มต้นจริงๆก็คือเราเราทำเพราะว่าเราเราชอบกินกันเองอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็ผ่านมาแถวนี้เจอที่ที่มันสวยที่เป็นทุ่งนาเป็นแปลงผักอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เราก็เลยเช่าไว้เช่าไว้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรขายเป็ดดีกว่า
อ๋อ คือเป็นคนชอบกินเป็ดหรือว่าเป็นที่บ้านเลี้ยงเป็ดหรือยังไง
ใช่ เป็นคนชอบทานเป็ดอยู่แล้วครับ
เออเหมือนเราเลยเนาะ
ครับผม
ผมก็ชอบกินเป็ดมากลาบเป็ดอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าจะมา
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทำตอนนี้ มันมาลงตัวตรงที่สูตรนี้เรียกว่าเป็ดอะไรนะฮะ
พูดง่ายๆก็คือเป็นเป็ดย่างเกลือนั่นแหละ
เป็ดย่างเกลือ
ที่เขาเรียกทั่วไปใช่ครับ
อ๋อ
ใช่เป็นเป็ดย่างเกลือนั่นแหละครับ
เป็นเป็ดย่างเกลือ
ใช่ครับผม
แต่ว่าเป็ดย่างเกลือของเราเออผมสงสัย
ครับผม
ทำไมทำไมเป็ดมันไม่มีหัว
<laughs> ที่จริงเขาต้องแยกกันย่างถ้าเราย่างพร้อมกันเนี่ยส่วนหัวมันจะไหม้ก่อน
อ๋อมันไหม้ก่อน
ถูกแต่ว่า
เราก็เลยหั่นหัวไป
หั่นหัวอะไรอย่างนี้ก็เลยเราก็เลยทำมาเป็นแยกขาย
แยกขายด้วย
ใช่ถูกต้องเพราะเราไม่ได้ขายแพงมากตัวนึงแค่สองร้อยห้าสิบบาท
ตัวละสองร้อยห้าสิบเลยฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ขาดหัวเนี่ยนะ
ครับผม
ตัวสองร้อยห้าสิบ
<laughs> ใช่ถูกต้องครับ
แล้วหัวนี่ขายเท่าไหร่ฮะ
จะหัวติดคอนี่เราขายยี่สิบบาทแค่นั้นเอง
ขายยี่สิบบาท
ใช่ถูกต้องครับ
ปกติพะโล้มันจะสี่ร้อย
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
น้ำปกติพะโล้จะสี่ร้อยนะ
ถ้าเป็นพะโล้ถ้าเป็นพวกต้มหรือเป็นพะโล้เป็นตุ๋นเนี่ยเขาจะมีทั้งตัว
ครับ คือขายเป็ดถูกนะฮะ
ใช่
สองร้อยห้าสิบบาท
ครับผม
ส่วนหัวเนี่ย ยี่สิบบาทเองอ่ะย่างเสร็จสับเรียบร้อย
ใช่ ที่จริงเนี่ยถ้า ส่วนคอติดหัวเนี่ยที่จริงสักสองคอนี่ก็แทบอิ่มแล้วครับถ้าเกิด เพราะคอมีคอใหญ่มาก
แล้วเนื้อเนื้อคอเยอะนะ
เออ
เนื้อคอเยอะมากครับเนื้อคอเยอะมาก
ไม่คนที่กินเป็ดบางคนเขาชอบตรงไหนรู้ไหมหัวกับคอนี่แหละ
ใช่ มันได้อารมณ์แบบหนุ่มหนับแท้อะ
เวลาเป็นเป็ดพะโล้อะ
ใช่ใช่ครับผม
บางคนชอบแทะ
ใช่ครับ
ปากเป็ดเนี่ยแพง
อืม
ครับ
ใช่ไหมใช่ไหมปากเป็ดแพงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม เออนะฮะก็นานหรือยังครับเปิดร้าน
โอ้เข้าปีที่ห้าแล้วปีนี้
เหรอ
ปีที่ห้าแล้วครับ
แล้ววันหนึ่งเฉลี่ยขายกี่ตัวฮะเนี่ย
เอ่อช่วงนี้ก็คือไม่ได้ขายดีมากก็คือวันหนึ่งก็ยืนพื้นอยู่สี่สิบถึงห้าสิบตัว ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมีประมาณเจ็ดสิบ
โอ
นะครับ
้
แต่สมัยก่อนที่ว่าใหม่ๆเลยเนี่ยที่ว่าโรคยังไม่ได้ระบาดมาก เคยได้ทำว่าวันก็ยังเป็นร้อยก็ยังถึงนะ
วันละเป็นร้อยตัว
เป็นร้อยก็ยังถึงนะครับแต่ว่าหลักๆเราตอนนี้ก็คือเราทำส่งเป็นหลัก
โอ้โห อืม
ขายส่ง ใครจะละต้องการรับไปขายเนี่ยเราทำส่งอย่างเดียว
หมายว่าไงเอาเป็ดสดเอาไปย่างเองเหรอ
ถูกต้องก็คือไม่ต้องซื้อแฟรนไชส์เลยที่นี่ลูกค้าที่ว่าสนใจจะขายเป็ดเนี่ยไม่ต้องกำเงินห้าหมื่นหกหมื่นมาซื้อแฟรนไชส์เพราะว่าซื้อไปบางทีวัดดวง
อ่า อืม
ขายได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้
มีราคาส่งให้
ของเราเนี่ยล้างให้สะอาดหมักให้ด้วย
อืม
ทำเป็นราคาส่งให้เลยต่อหนึ่งตัว
อืม
นะเราทำราคาส่งให้เลย รับประกันด้วยลูกค้าด้วยซ้ำว่าขายหนึ่งตัวเนี่ยมีกำไรหนึ่งร้อยบาท
อ่าเข้าท่า
หนึ่งร้อยบาทหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ หลังจากหักค่าใช้จ่ายค่าถ่านค่าถุงเนี่ย
เฮ้ย
ลูกค้าเหลือแน่นอนหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบบาท
โอ
แล้วของผมไม่ต้องมีค่าแฟรนไชส์
้ โอ
ไม่ต้อง
้
ใช่ลูกค้าไม่ต้องกำเงินห้าหมื่นหกหมื่นเพื่อมาซื้อชื่อแฟรนไชส์ไม่ต้องไม่ต้องครับ
ครับ โอ
ก็คือต้องการถ้าเกิดสนใจอยากจะขายเนี่ยมาถึงปุ๊บบอกขอซื้อเป็ดสดเพื่อที่จะไป
้
ย่างขายเองเนี่ย แล้ว
ติดต่อได้เลย
ติดต่อได้เลยแล้วเรา
เบอร์ติดต่อบอกเบอร์ติดต่อหน่อยฮะ
เบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์ เก้า เก้า ครับ หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ด นะครับ แล้วเราก็สอนสอนให้เรียบร้อย มาดูหน้าร้านมาบอกวิธีเทคนิควิธีการย่างให้เรียบร้อยหมด
อืม เออ
ไม่เสียเงินเลยสักบาทแค่นั้นเอง
ครับ
ดีเนาะ
เออ
คือเหมือนช่วยกันเลยอ่ะ ช่วยกันช่วยกันอ่ะ ก็คือเราเข้าใจไงว่าบางทีการที่จะซื้อแฟรนไชส์สักสักอย่างเนี่ยห้าหมื่นหกหมื่นต้องมีแน่นอนครับ
โอ้โห
ต้องมีแน่นอน แต่ว่าซื้อไปแล้วเนี่ยขายได้หรือขายไม่ได้ก็ก็ยังไม่รู้
ใช่
ก็คือบทสรุปเลยเราเข้าใจว่าคนบางทีลูกค้าบางคนเขาก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
เออ
ซื้อแบบเป็นตัวตัวเป็นราคาส่งไปเลย
ครับ
นะครับ
บางคนเขาซื้อกันเป็นล้านๆนะที่มีเรื่องมีราวกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
เออเห็นบอกว่าจะไปประเทศลาวเหรอ
เอ่อไปประเทศลาวแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเป็ดไปทำอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวไปทำอย่างอื่น
อ๋อไปเที่ยวเหรอไปเที่ยวลาว
ไปไปไปแข่งรถไปอะไร
อ๋อ
หลายอย่างครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าเราทำหลายอย่าง แล้วก็ยังมีพวกหมูปิ้ง มีพวกขายรถมือสองอะไรด้วยนะครับ
แล้วฮะ
ใช่เพราะผมไม่ได้ทำอันนี้อันเดียวไกด์
มีหมูปิ้งมีรถ
อายุเท่าไหร่นะอายุ
ใช่
ธุรกิจ
เท่าไหร่นะ
เสริม
รถยนต์มือสองเอา
ใช่เสริมไปเสริมมาบางทีมันก็เป็นอาชีพเสริมไปเรื่อยใช่
อายุเขาสามสิบเอง
สามสิบครับผม
ห่างจากคนไม่รู้เท่าไหร่ดูเขาทำธุรกิจ
มีรถตู้ราคาที่ต่ำกว่าแสนมีไหมฮะ
อืมโอ้โหก็จะเป็นรุ่นเก่าจัดเลย
พี่กำภูอยากได้
ไปทำไมเอาไปทำไม
ฮะ ก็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 จะเอาไปปลูกสะระแหน่ปลูกอะไรไป
<laughs> ครับผมครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากเผื่อเผื่อใครสนใจรถยนต์มือสองก็ติดต่อเขาได้อีกนะ
จากนั้นครับผม ผมจะ ได้ครับแล้วก็พวกเรื่องเป็ดอะไรเนี่ยเราบอกให้ได้ครบวงจรเลยแล้วเรามีขายส่งหมดนะพวกเป็นเป็ดย่างเกลือเนี่ยที่ที่ว่าเป็นเป็ดย่างเกลือทั่วๆไปที่เราเห็นทั่วประเทศเนี่ยส่วนมากเราทำส่งตลอด
ครับ ครับ เออ อ๋อเช่นนั้นเช่นนั้นเฮ้ย
ครับผม ครับผม
คุณรัชนี
<laughs>
คุณมาคุณกินอย่างเดียวเลยอ่ะ
คออร่อยมาก
ครับผม
โอ
คออร่อยจริงๆนะ
ครับค้รับ
แค่อร่อย
เอ
ครับผม
อร่อยมากค่ะ
อ เนี่ยครับไอเราก็เคยกินแต่คอห่านวันนี้จะมากินคอเป็ดเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวถามถามถาม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
นิดนึง
เท่าแก่อ้าว
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถามนิดนึงถามนิดนึงมันไม่คาวไม่ไม่สาบเลยอ่ะ
ไม่สาบเลยเรามีล้างให้ดีครับผมเรามีวิธีของเราใช่
อ่าเขามีเทคนิคของเขาเนาะสูตรของเขา
ลูกค้าที่จะรับไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องว่าสาบอะไรอย่างนี้แล้วเราจัดการให้เสร็จคือลูกลูกค้ารับไปเนี่ยฉีกถุงย่างได้เลย
อืม เอออร่อย
ย่างไม่เป็นสอนให้หมด
แต่ต้องมารับเองใช่ไหม
ครับ อ่า
เอ่อมีส่งทั่วประเทศเลยครับ
อ
ส่งทั่วประเทศเลยโทรมาคุยกันได้ว่าจะซื้อขั้นต่ำอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ืม อืม
สามสิบสี่สิบตัวเราก็ก็ต้องส่งสามสิบสี่สิบตัวเราก็ส่งให้ละ
ทุกวันนี้ระบบขนส่งสะดวกแล้ว อืม อ่
เยี่ยมเยี่ยม
อ่า
า
เยี่ยมเยี่ยม
จะเริ่มต้นยังไงทั้งเป็ดทั้งไก่เนี่ยผมมีขายหมด
อ่ะโทรมาคุยกันแล้วกันขอบคุณมากครับ
นะ ครับผมครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สบายดีไปเมืองเล่าวต่อได้ป่ะ
เออไปเที่ยวเล่า
ไปเมืองลาวเลย
อืม หยอยคอแล้วนะ
ผมกินแบบไม่
อ้าวส้มตำมาแล้วอืมขอบคุณค่ะพี่
อันนี้ตำอะไรฮะ
ตำข้าวโพดไข่เค็มค่ะ
ตำเข้าเขาเรียกว่าตำโพด
ไข่เค็มค่ะ
ตำโพดไข่เค็ม
ใช่ค่ะ
อืมนั่งนั่งได้ไหมคะพี่อ่าอ่ารบกวนนั่งค่ะน่ากินเนาะ
เอ้ย บรรยากาศร้านดีจังเลยมาเจอร้านที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ก็อยู่ที่นี่อะค่ะ
เป็นคนอยู่ที่นี่หมายถึงที่นี่หมายถึงจังหวัดปทุม
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยตรงนี้แหละค่ะ อยู่ตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้
เขาเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมพี่
อ้าวจริงเหรอฮะ
ไม่ใช่เจ้าของที่ค่ะ แต่เป็นผู้ดูแลค่ะ
อ๋อดูแลพื้นที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วผักนี่ของใครครับพี่
ของเราค่ะ เราทำไว้
พี่ปลูกผักเองเลย
ค่ะ
เฮ้ย
ไอ้
ผักอะไรพี่อันนี้ผักอะไร
อันนี้ผักขมค่ะ
ผักโขม
หรือภาษาจีนว่าชุนไฉ่
อันนั้น
ชุนชัย
ทุนชัย
ที่ที่เอาไปต้มต้มต้มจับฉ่ายใช่
จับชัย
อ๋อที่เขาไอ้นั่นกวางตุ้งอะไรนั่นล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ กวางตุ้งก็กวางตุ้ง
ต้นจับชัย
เหรอ
จับไฉ่มันต้นมันจะใหญ่กว่ากวางตุ้ง
ใหญ่
แต่ไม่ใช่ผักกาดอีฮีนเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ผักกาดคีนกับบะแมน
ไม่ใช่ประกาศ
อันนั้นพันพาอะไรคะน้า
อันนั้นคะน้าค่ะ อันนั้นผักบุ้งค่ะ
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็เราก็เลยเปิดร้านขายส้มตำอยู่ตรงนี้ด้วยเลย
ใช่ค่ะใช่ พอดีเป็ดเขามาเปิดแล้วลูกค้าเขาบอกว่าน่าจะขายส้มตำเนาะ
เออ
เราก็เลยไปเรียนรู้แล้วไป
โอ้แสดงว่าส้มตำมาหลังเป็ด
ใช่ค่ะ ลูกค้าเรียกร้อง
เอาแล้วแล้วพี่ไม่ใช่คนอีสานด้วยแล้วพี่ทำยังไงตำเป็นน่ะ
เออลูกค้าเรียกร้องถึงว่า เออ
เราก็อาศัยแบบว่า ไปดูเขาที่เขาขายร้านดัง ๆ แล้วเราก็เป็นคนชอบทำอาหาร
อ่า อ่า
เราก็มาพลิกแพลงแล้วมาดัดแปลงทำไงให้มันถูกปากลูกค้า
เออ
อ๋อเออ
เขาเขาตำน่ากินนะดูนะพี่ดาบ
อ่าพี่กำภูชิม
อันนี้ก็น่ากินน่ากินนะฮะนี่แล้วก็อันนี้ก็ โอ้ยอันนี้ตำแตง
อันนี้ตำแตงปลาร้า
ตำแตงปลาร้าก็น่ากินจริงๆก็ตำเขาเยอะ นะครับ ก็ขอบคุณมากฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณมากเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปบรรเลงครับ หิวข้าว
<laughs> บรรเลง
หิวข้าว
นี่ฉันกินข้าวเหนียวหมดจะหมดถุงอยู่แล้ว
เอ้ยคุณรัชนีคุณนี่อะไรอ่ะอ่าวิธีกินเป็ดนะฮะ
โอ้ คุณกำภู
นี่กินเป็ด
เนี่ย
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
คุณทำไมไม่ให้เขาสับล่ะจริงๆเอาจริงๆเขาสับนะคะแต่พี่กำภูอ่ะสั่งแบบไม่เอาสับอ่ะแล้วจะหาว่าไม่สับให้ไง
อืม ไม่ มันแล้วแต่เขาสับก็ได้ไม่สับก็ได้
แล้วคุณจะเหลือโดไหม
เอ้า ทำไมคุณคิดถึงอะไรนี่นี่นี่เขามีน้ำจิ้มเขามีน้ำจิ้ม
ไม่ใช่
น้ำจิ้มเขานี่
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มอะไรดูดูหน่อยค่ะดูน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วปะ
อืม อืม
เป็นน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มเป็ดนะคะเป็นน้ำจิ้มแจ่วเออแปลกดีนะ ออกรสชาติยังไง
น้ำจิ้มเป็นแบบมะขามเปียก
อ๋อน้ำจิ้มแจ่วมะขามเปียก
ออกจะหวานหวานนี่นะ
เออมันน่าจะเข้ากับเป็ดนะ
อืม
อ๋อออกหวานออกหวาน
อืม
เผ็ด
อ๋อ
หวานเผ็ด
อืม อืม
จะอร่อย
อืม อืม หิวข้าววันเนี้ย
ไม่มีใครกินตัวเลยอ่ะ
นะ ตัว ตัวมันใหญ่อะ แต่ตัวเนี่ยเขาขายสองร้อยกว่าบาทเองนะ
สองร้อยห้าสิบ
เออ
ถูกนะ ถ้าเทียบราคาเป็ดแล้วถือว่าถูก
แต่จริงกินเป็ดเนี่ยผมชอบกินตรงคอจริง เนี่ย
อืม
อร่อย
เป็ดเป็ดไล่ทุ่งเขาจะเนื้อเหนียวนะ
อืมส้มตำอร่อยนะ คุณรัชนี
อร่อยก็กิน
ส้มตำเขาอร่อยนะ อืม
กินเบาๆจับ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 ดูสิดับ
อ่ะ
เจอของชอบอ่ะ
ยังชอบ อร่อยอร่อย
อืม
อร่อยเลยอ่ะ
คุณกำภูคุณเป็นคนยังไงเนี่ย
อืม
คุณเป็นพิธีกรรายการนะคุณรักษาลุกนิดนึงเออ
ไม่ต้อง อย่างนี้เลย
อืม แล้วดู อืม
เชื่อไหม ถ้าเรามาซื้อกินนะ ซื้อหัวเดียวอ่ะ
อ่าอิ่มไหม
ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียว ชิ้นหนึ่งอ่ะพอเลย
สิบบาทอ่ะ
พอเลยครับ
อิ่มไหม สามสิบ
อร่อยจริงนะ
สามสิบนะอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบบาทเอ้าอิ่มนะ
อืม พอเลย
เอ้าจริงๆนะพี่ดับวันนี้พี่ดับเอาเอาข้าวเหนียวไปถุงหนึ่งแล้วก็คอคอหนึ่งก็พอละ
อืม
เดี๋ยวตัวพี่กินเองโอเคนะ